คุยก่อนเกมระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอลคู่นี้เนี่ยเตะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยาครับ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยเป็น True premier football สอง ครับ จั่วหัวกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของซิตี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับฟอร์มเจ้าบ้านเนี่ยใน ห้า นัดหลังนะครับก็ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับแหมยังไม่รู้จักคำว่าแพ้เลยครับ แต่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มในนัดล่าสุดบอลถ้วยเนี่ยนะครับก็มีแผ่วลงไปบ้างนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับพอไปเจอกับทีมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความเขี้ยวลากดินก็ไปไม่เป็นอยู่นะนะครับส่วนอันดับในลีกตอนนี้นะครับของซิตี้เนี่ยก็นำจ่าฝูงแข่ง สี่ นัดมี สิบสอง แต้มครับทางด้านอาร์เซนอลครับก็สำหรับผลงานใน ห้า นัดหลังนะครับก็มีสะดุดไป สอง แมตช์นะครับเป็นเกมในลีกหนึ่งเนาะที่เสมอกับไบรตันแล้วก็เป็นบอลถ้วยล่าสุดเลยนะครับที่ไปเยือนอาตาลันตานะครับก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะก็เท่ากับว่าผลรวมตอนนี้ชนะไป สาม เสมอ สอง นะครับส่วนถ้าคิดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าชนะ สาม เสมอ หนึ่ง นะครับก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับสองนะครับตามแมนซีอยู่แค่ สอง แต้มเท่านั้น และสำหรับสถิติ head to head การเจอกันของทั้งคู่นะครับก็ต้องบอกว่าระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์คู่นี้เนี่ยก็ค่อนข้างสูสีเลยนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับก็ทางแมนซีเนี่ยชนะไปสองเนาะอาร์เซนอลก็ชนะสองแล้วก็มีเสมอกันด้วยหนึ่งนัดนะครับก็คือในวันที่หกสิงหาในบ้านซิตี้นัดนั้นก็ถือว่าอาร์เซนอลทำได้ดีเลยนะนะครับก็บุกมาแบ่งแต้มไปได้นะครับแต่สถานการณ์ล่าสุดผมว่าอาร์เซนอลวันนี้น่าจะลำบากเดี๋ยวไปดูในช่วงวิเคราะห์กันครับมาคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับแล้วก็แผนของแต่ละทีมกันนะทุกคนซิตี้วันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนนะครับหลัง สี่ คนแบ็กซ้ายเนี่ยจะขยับยอสโกกวาดิโอมาเล่นนะครับตอนแรกเล่นเป็นหลังสามเนาะแบ็กขวาเนี่ยเป็นไคลวอลเกอร์นะครับก็จะมีแบ็กสองข้างเลยน่าจะเติมเกมรุกกันมันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะเซนเตอร์แบ็กคู่นะครับจะเป็นรูเบนดีอาร์ตยืนกับมานูเอลอาคันจีครับมากันที่กองกลางกองกลางวันนี้จะใช้งานแค่โรดี้คนเดียวนะครับทั้งตัดเกมคุมจังหวะเกมจ่ายบอลทำได้หมดครับจบครบในคนเดียวเลยผู้เล่นในแนวรุกสี่คนครับซ้ายเนี่ยจะเป็นแจ็คกิลิตครับทางขวาเนี่ยจะส่งฟิลโฟเดนลงมาบ้างนะครับกองกลางนะครับก็จะเป็นเบรนโดซินวายืนกับกุนโดกันทำไมถึงไม่เป็นเดอะบอยเดอะบอยคาดว่าน่าจะเจ็บจากเกมกลางสัปดาห์นะครับผมผมเห็นว่าถูกเปลี่ยนออกเนาะหน้าเป้าก็ยังคงเป็นเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ครับทุกคนแล้วก็สำหรับผู้เล่นที่บาดเจ็บของซิตี้ตอนนี้ก็มีด้วยกันสองคนนะฮะก็เป็นนาธานอาเก้กับออสการ์บ๊อบครับทางเซวินโยเนี่ยก็ลงมาได้แล้วครับในแมตช์ที่แล้วนะทางด้านผู้มาเยือนนะครับวันนี้น่าจะมาแบบ play safe หน่อยนะครับเหมือนแมตช์ที่เจอสเปอร์เลยเพราะว่าการขาดผู้เล่นหลักก็ส่งผลต่อทีมเหมือนกันนะครับมาในระบบ สี่สี่สอง แน่นอนนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นดาบิดไรยาครับแผงหลังสี่คนแบ็กซ้ายเนี่ยจะเป็นจูเลียนทิมเบอร์นะครับแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นเบนไวท์นะครับเซนเตอร์แบ็กคู่เดิมเลยครับที่กำลังทำผลงานได้ดีในตอนนี้ก็จะเป็นกาเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมซาลิบาครับกองกลางสี่คนนะครับไปดูที่ปีกซ้ายกันก่อนปีกซ้ายเนี่ยจะเป็น กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับปีกขวาเนี่ยจะเป็นบูกาโยซาก้านะฮะแล้วก็กองกลางสองคนจะเป็นการยืนคู่กันระหว่างจอร์จินโญ่กับโทมัสปาเต้ครับกองหน้าสองคนนะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นเลอันโดทอสซานะครับอันนี้จะยืนต่ำลงมาหน่อยคอยปั้นเกมให้กับทางขวาที่เป็นไคฮาแวร์ตครับสำหรับผู้เล่นที่บาดเจ็บของอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับก็มีหลายรายเลยครับก็มีมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับมิเกลเมริโนนะครับนี่เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใช้งานสักทีนะเคียเรนทินี่นะครับทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับแล้วก็ดิคันไรท์รายนี้ไม่ได้เจ็บนะครับแต่ติดโทษแบนนะครับผมทุกคนเราคุยถึงเกมคู่นี้กันสักหน่อยช่วงท้ายอย่าพลาดนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ผมขอพูดทางฝั่งซิตี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ก่อนเกมนี้เนี่ยพวกเขาก็เพิ่งฟาดเกมกลางสัปดาห์สุดโหดมานะครับมุมมองของผมจากเกมที่เจออินเตอร์นะผมว่าซิตี้เนี่ยก็ยังสามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับซึ่งถ้าดูจากสถิติเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับว่าเอ้ยมันดีนะแต่ทุกคนรู้อะไรไหมการที่พวกเขาเจอกับทีมที่มีความเขี้ยวลากดินเนี่ยมันก็ทำให้ทีมอย่างซิตี้เนี่ยออกอาการสะดุดไปเหมือนกันนะวันนั้นทุกคนน่าจะเห็นอยู่แหละนะครับเรื่องของเอ่อในเกมแดนกลางที่ในครึ่งแรกเนี่ยสู้ได้และทำได้ดีกว่าแต่พอครึ่งหลังเนี่ยโอ้โห หนังคนละม้วนเลยทุกคนนะครับผมว่าเป๊ปเองเนี่ยน่าจะเล็งเห็นตรงนี้แล้วแหละนะครับแล้วก็น่าจะแก้ปัญหาได้ไม่ไม่มีรอยรั่วอะไรนะครับแล้วก็ ยิ่งมาเจอกับลูกศิษย์ตัวเองในบ้านเนี่ยผมว่าเป๊ปคงไม่อยากถูกลูบคมนะครับคงจะเปลี่ยนมายืนในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง อย่างที่ผมบอกไปในแผนแน่นอนนะครับกองกลางก็จะใช้งานแค่โรดี้คนเดียวนะครับแล้วก็จัดเกมรุกแบบหนักหน่วงเลยนะครับน่าจะมันนะครับวันนี้การเติมเกมบุกจากแบ็คทั้งสองข้างนะครับโอ้โหที่ช่วยกับปีกเนี่ยน่าจะประสานงานกันได้ดีเลยในวันนี้นะครับทีนี้ถึงคิวของอาร์เซนอลบ้างทุกคนย้อนกลับไปดูเกมที่พบอาตาลันตานะครับทุกคนเห็นอะไรบ้างไหมจากเกมนี้ผมเห็นนะก็คือการไม่มีผู้เล่นที่คอยทำเกมคอยสร้างสรรค์เกมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยโอ้โหมันชัดเจนมากว่าเกมรุกที่ลื่นไหลนะครับบอลที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยมันหายไปจากเกมเลยทุกคนถึงในตำแหน่งนี้นะจะถอยไคฮาแวร์ตลงมาเล่นแต่ก็ทำได้แค่จ่ายบอลแปะบอลไปมาทุกคนทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วในแมตช์ที่เจออาตาลันตานะครับเพราะว่าไคฮาแวร์ตเนี่ยมันไม่ได้มี vision ดีเหมือนโอเดการ์ดนะครับและเหมือนจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดยิ่งกว่านั้นในแมตช์นี้นั่นก็คือการขาดกองกลางคนสำคัญอีกคนหนึ่งนั่นก็คือเดคเคนไรท์นะครับที่ยังติดโทษแบนอยู่ซึ่งคู่กลางในวันนี้ผมว่าน่าจะเป็นจอร์จินโญ่ยืนกับโทมัสปาเตซึ่งคู่นี้ผมว่ามันไม่ดีพอครับจอร์จินโญ่เองเนี่ยก็ drop ลงไปเยอะนะครับไม่เหมือนตอนที่อยู่เชลซีเท่าไหร่ส่วนโทมัสปาเตเนี่ยก็ยังมีลูกเออเออนะครับลูกจ่ายบอลพลาดเนี่ยดูจากเกมอตาลันตาที่ทำเสียจุดโทษลูกนั้นผมว่ามันเสียหายเยอะนะดีไม่โดนนะครับดีไรย่าช่วยเซฟไว้ก็ นั่นแหละครับ บอกยังไงอ่ะ ถึงทุกคนคิดว่ากองหลังมันจะช่วยอาร์เซนอลได้เยอะ แต่เชื่อผมเหอะทุกคนนะครับ มันต้องมีพลาดกันบ้าง เพราะว่าเกมรุกของซิตี้เนี่ยมันกดดันมากนะทุกคน ถึงกองหลังคู่นี้มันจะทำผลงานได้ดีนะครับผมผมบอกเลยว่ามีพลาดแน่นอนวันนี้ เอาจริงคู่นี้เนี่ยผมมองว่ายังไงซิตี้ก็ได้เปรียบครับ ในเรื่องของผู้เล่นด้วยได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อะไรนะ เรื่องความเหนื่อยล้าเนี่ยผมว่ามันน่าจะเจอมากันทั้งคู่แหละ น่าจะบ่นอะไรไม่ได้นะครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลวันนี้จะมายันเสมอก็ยากแล้ว <laughs> แต่จะมาเอาสามแต้มในบ้านซิตี้ก็คงยากเข้าไปใหญ่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ บอกเลยงานนี้แมนซิตี้ใสๆครับ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับทุกคน ทุกคนครับดูคลิปนี้จบแล้วใครที่ดูจบนะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าชอบนะครับ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ จะถึง สองพัน sub และและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ